สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
One, two, three, come on!
หลังจากที่คลิปที่แล้วบัวเอาเห็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องชมกันนะคะเห็ดปวก มื้อนี้บัวสิพา พ่อแม่พี่น้องมากินค่ะกินเห็ดปวกค่ะพี่น้อง
Okay.
แกงเรียบร้อยแล้วค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บัวในเด้อค่ะมาค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้ลาบนกขุมเด้อค่ะพี่น้อง ลาบนกขุมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้แกงเห็ดปวกค่ะ มามาค่ะพี่น้องมาแกงเห็ดปวกคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ว่างกันค่ะ ข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวนำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียว ต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องแซ่บๆ อันนี้ลาบนกขุมค่ะ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ค่ะ เห็ดปวกค่ะพี่น้อง มีพริกน้ำค่ะพริกร้อยค่ะ อืม จวดจัด มาเด้อค่ะเด้อ ไปเก็บมาเมื่อยๆแล้ว ก็มากินแกงค่ะพี่น้อง แกงเห็ดปวก แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องเอ้ยมึงนะคะ กัดบักพริกหน่อยหนึ่ง ถึงใจเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียว แซ่บๆนัวๆนำกันนะคะพี่น้อง แกงเห็ดปวก บักพริกล้อค่ะ บักพริกล้อ อืม จวดจวด ลาบนกขุมก็แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง หากินยากคือกัน <laughs> มันเป็นอาหารป่าเนาะค่ะ อาหารพื้นบ้าน หายากเด้อค่ะ กว่าจะได้กินนกขุม มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวหากินยากๆ โชว์อีกคนค่ะ <laughs> เห็ดปวกค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หนึ่งปีมีครั้งเดียวให้เรากิน แซ่บหลาย คุยค่ะพี่น้อง คุยลาบ ลาบนก <laughs> ย้ำแล้วย้ำอีก พ่อแม่พี่น้องคะ ช่วงนี้ คนกะบ่นหลายเนาะค่ะเพื่อนๆบ่นหลายว่าซับหายซับหลุด บ่ท้อบ่ถอยเนาะค่ะทุกคน เฮาก็ทำคลิปต่อไป ของบัวกะหายซุมื้อค่ะพี่น้อง หายซุมื้อ เขาบ่ฮู้คือกัน แต่ว่าอากาศ สิทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ หายก็หายไปหาใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ พยายามทำตามกฎทุกอย่างแล้ว เดินหน้าต่อไปค่ะทุกคน อืม แซ่บแห้ง หวานหวานกับพี่น้องเห็ด ที่เห็นได้หลายๆเมื่อวานค่ะพี่น้อง เต็มถาดใหญ่ๆค่ะ พอมาแกงแล้ว มันยุบลงค่ะพี่น้อง เนาะ มันโดนความร้อนแล้วมันก็ลดปริมาณลงได้ ได้บ่หลายแล้วค่ะ ที่แรกบัวว่า สิบ่มาถ่ายคลิปกินเห็ดปวกให้เบิ่งแล้ว แต่ว่า มี เอฟ ซี บางคนว่า เอาเห็ดมาโชว์แล้วก็ต้องเอามาแกงกินให้เบิ่ง บัวก็เลยต้องเฮ็ดค่ะพี่น้อง ตามคำเรียกร้องค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทั้งหลายด้วยค่ะ ที่มีความรักความเมตตาให้บัวตลอดมา เป็นเพื่อนกันชมคลิปให้กัน จับมือกันตลอดมาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มากินแกงเห็ดค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ พอโดนความร้อนแล้วมันออกเป็นสีดำๆเนาะค่ะเห็ดปวกพี่น้อง เบิดแล้วค่ะพี่น้องถ้วยหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เขามาให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก พ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ